สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่นัดที่ ห้า ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ห้า กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เครโมเนเซ่เสมอกับซัสโซโล ศูนย์ศูนย์ สเปเซียเสมอกับโบโลญญาไป สองสอง เวโรนาเฉือนเอาชนะซัมโดเรีย สองหนึ่ง แล้วก็อูดิเนเซ่ครับเปิดบ้านถล่มโรม่าไป สี่ศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับหนึ่งและก็สองเป็นนาโปลีกับเอซีมิลานที่เก็บไป สิบเอ็ด คะแนนเท่ากัน อันดับ สามถึงห้า มีอตาลันตาอูดิเนเซ่โรม่ามีทีมละสิบ อันดับหกกับเจ็ดเป็นยูเว่กับอินเตอร์มีทีมละเก้า อันดับแปดลาซิโอมีแปด อันดับเก้าโตริโนมีเจ็ดนะฮะ ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ สิบเจ็ด กับ สิบแปด เป็นเลเช่กับซัมโดเรียที่มีทีมละสองคะแนน อันดับ สิบเก้า เครโมเนเซ่มีหนึ่ง แล้วก็บวยฮะมอนซ่าศูนย์คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นมาโก อานาโตวิชจากโบโลญญาที่ซัดไป ห้า ประตู แล้วเดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมในคืนวันจันทร์นี้นะฮะ ก็จะมีมอนซ่าเปิดบ้านเจออตาลันตา ซาแลนิตาน่าเจอเอมโปลี แล้วก็โตริโนจะพบเลเช่